คุณภาพของความรู้สำหรับมุสลิมเนี่ยความรู้ที่ตนเองศึกษาเนี่ยจะต้องเป็นความรู้ ที่ทำให้เรามีคุณภาพชีวิตทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า เราจะพูดถึงคุณภาพของความรู้เนี่ย
อืม
เราจะได้ให้กระบวนการศึกษาขั้นตอนของการศึกษารวมถึงเรื่องการปลูกฝังชนิดความรู้ที่มันจะทำให้พลเมืองที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองที่ไหนก็ตามนะเขามีความรู้ที่มีคุณภาพและชีวิตที่มีคุณภาพโดยปริยาย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการวันละประเด็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื้อหาที่เราจะคุยในวันนี้กับเชคริดอมมัสมดีวิทยากรประจำรายการนะครับคือเรื่องของคุณภาพความรู้อยู่ตรงไหนซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่รายละเอียดเนี่ยมันมีความสำคัญและมีประเด็นที่น่าสนใจอะไรคงไปคุยกับเชคครับอัสสลามุอะลัยกุมครับเชค
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
คุณภาพความรู้อยู่ตรงไหนมันยังไงฮะเชค
เราคุยกันเรื่อง ความสำคัญของความรู้เนาะ
อ่าครับ
ที่จริงเรื่องนี้มันก็มันก็อยู่ในความสำนึกของคนทั่วๆไป
อืม
ว่าคนที่มีความรู้นี่จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น
แน่นอนครับ
ทุกเรื่องเลย
ใช่ครับ
การดูแลสุขภาพตัวเอง
อืม
การทำมาหากิน
ครับ
การดูแลครอบครัวคนที่มีความรู้มีประสบการณ์เนี่ยก็จะ
อืม ได้เปรียบ
อันได้เปรียบ
อืมอืม
แต่ในขณะเดียวกันพอเราเห็นว่าเรื่องนี้ค่อนข้างมี มีความเสมอภาค หมายถึงว่าความสำคัญของความรู้เนี่ยคนทั่วโลกเนี่ยเขาเขาตระหนักกันละ
ครับ
แต่การที่จะหา ชนิดความรู้
อืม
ที่มันพิเศษกว่าคนอื่น
อืม อืมอืม
ความรู้ที่มันที่มันมีความ ความโดดเด่น
ครับ
เราอยากจะเรียกว่าความรู้ที่มันมีคุณภาพเพราะมันจะส่งผลต่อเป้าหมาย
อืม
หรือจุดหมายของความรู้เนี่ยเราได้ความรู้ที่มีคุณภาพมันก็ต้องมีชีวิตที่มีคุณภาพ
ชีวิตที่มีคุณภาพคืออะไรเชค
คือ คนเขาจะมองมองมองจากปลายทาง คือเขาจะไปดูชีวิตที่มีคุณภาพ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นจะจะจะสังเกตว่าเวลานักการเมืองหาเสียงเนี่ยเขาจะพูดถึงประเด็นนี้ใช่ไหมเขาจะเขาจะไม่พูดถึงความรู้ที่มีคุณภาพนะแต่ที่จริงประเทศประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย
เขาจะพูดถึงเรื่องนี้เพื่อให้ได้เสียง ใช่ใช่ใช่ จะเอาเรื่องนี้มาพูดมากกว่า
จะเอาเรื่องนี้มาพูดมากกว่าเรื่องคุณภาพของความรู้
อ่า ใช่
เพราะมันจะไปสู่บั้นปลายของมันนี่ก็คือคุณภาพของชีวิต
คุณภาพชีวิตอืม
คุณภาพชีวิตนี่ที่เราจะมองมากที่สุดนี่ก็คือความสุขสบาย
อ่าใช่
มีบ้านมีช่องมีรถมีอะไรแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ย
มีรถมีเงินอืม
แต่ที่จริงนี่มันจะไม่ถึงตรงนั้นเพราะ ถ้าเราไม่ได้ไม่มีเครื่องมือแล้ววิสัยทัศน์ที่กว้างขวาง
อืม
คุณภาพชีวิตเนี่ยมันก็จะกลายเป็นภาพลวง
อื
เราเห็นนะครับในประเทศที่ยังไม่เจริญหรือกำลังเจริญเนี่ย
ม อืมอืม
คนที่มีคุณภาพชีวิต ก็อาจจะเป็นโจรก็ได้ เป็นคนทุจริตก็ได้
มีเงินมีทรัพย์สินมีรถ
หรือหรือเป็นคนที่มีความรู้แต่ไม่มีคุณธรรมจริงไหมล่ะ
อ่ะถ้าเราเอาวัตถุมาวัดอย่างเดียวใช่ไหมอ่า
อ่าอ่าทนายความ
อ่าใช่
หมอนักการเมืองก็จริงนะเขาก็มีคุณภาพชีวิตนะแต่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่มีเงินมีเงินอ่า
มัก มักจะเป็นคนที่ มีปัญหา
อาจจะมีอะไรมีปัญหาอืม
มีปัญหา
อืมอืม
แล้วถ้าเราไปดูว่าแล้วปัญหามันเกิดจากอะไรมันก็เกิดจาก ความรู้หรือวิชาชีพของเขาเนี่ยไม่มีไม่มีจรรยาบรรณเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องจรรยาบรรณ
อื มอืมอืมอืม
แต่เรื่องคุณภาพชีวิตเนี่ย แน่นอน มนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องการสาธารณสุขที่ดี
ครับ
ต้องการที่อาศัยที่ดีต
การเงินที่ดี
้องการการเงินที่ดี
อืมอืมอืม
แต่เราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าคน คนที่คนที่ให้ความสำคัญกับความรู้เนี่ยเขาจะไม่เอาไม่เอาความรู้เนี่ยมา มามาได้ซึ่งซึ่งคุณภาพชีวิตที่ไม่ชอบ
ไม่มีคุณธรรม
ไม่มีคุณธรรมไม่ไม่ถูกต้อง
จะไม่เลือก อืมอืมอืม
ใช่ฉะนั้นเราต้องมาคุยกันเรื่องความรู้ที่มีคุณภาพ เราจะพูดถึงคุณภาพของความรู้เนี่ย
อืม อืมอืม
เราจะได้ให้กระบวนการศึกษาขั้นตอนของการศึกษารวมถึงเรื่องการปลูกฝังชนิดความรู้ที่มันจะทำให้ พลเมืองที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองที่ไหนก็ตามนะเขามีความรู้ที่มีคุณภาพและชีวิตที่มีคุณภาพโดยปริยาย
เช็คผมนึกถึงดูอาบทหนึ่งที่ท่านนบีได้สอนเราเรื่องความรู้ที่ยังประโยชน์หรืออิลมันนาฟิอัน
ใช่
มันเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไหมครับ
มันก็เกี่ยวแต่เราจะพูดจะพูดถึงประเด็นนี้อีกอีกอีกแง่อีกแง่อีกแง่มุมหนึ่ง
อีกอ่า อ่าครับ
อีกมุมหนึ่งแล้วก็จะเป็นประเด็นเฉพาะเลยนะ
ครับ อ่า
แต่ความรู้ที่ยังประโยชน์เนี่ย คือประโยชน์กับคุณภาพเนี่ยมันก็คนละมิติกันนะ
อ่าครับครับ
ประโยชน์นี่มันคือสิ่งที่นอกความรู้ คือความรู้เนี่ยมันจะนำมาซึ่งประโยชน์ให้มันเกิดขึ้น
อืม ไปต่อ อืม
แต่คุณภาพนี่มันอยู่ในตัวความรู้
เนื้อหาของความรู้
อยู่ในตัวความรู้
อืม
อยู่ขณะเรียนรู้
อ๋อขนาดเรียนรู้ก็เกี่ยวด้วย
อยู่ ขณะเรียนรู้เนี่ยคือมันต้องมันต้องมีอะไรบ่ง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 บอกว่า
อ่า มันงอกออกมา อ่า อ่า
บ่งบอกว่าความรู้เนี่ยมันมีมันมีอะไรดีอ่ะมันมี
อืม
มันมีเซนส์อ่ะ
อืมอืม
อ่าเหมือนถึงจะมีคุณภาพไง
อืม
เพราะเราจะไม่สัมผัสคุณภาพหลังจากที่จบแล้วไม่งั้นมันจะไม่มีกำลังใจ
ใช่มันต้องระหว่างเรียนรู้ไปด้วยอ่า
คือระหว่างเรียนรู้เนี่ยเรารู้ว่ากำลังเรียนแบบไหน
อ่า
อ่ารูปแบบ
มาถูกทางแล้วอืมอืมอืม
หลักสูต รรวมถึงรวมถึงคุณภาพของครูบาอาจารย์คุณภาพของตัวตัวนักเรียนคุณภาพของหลักสูตรที่ทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ในในเรื่องคุณภาพความรู้นั้น
อืม นักเรียน อืม อืม อืมมาตรฐานคุณภาพของความรู้ อะไรเป็นตัววัดว่าอันนี้มาตรฐานอันนี้ไม่มีมาตรฐานหรือยังไงฮะ
เราจะ เราจะมองสองมุมนะมุมหนึ่งเกี่ยวกับศาสนาโดยเฉพาะศาสนาอิสลาม
ครับ
คุณภาพความรู้ ที่อิสลามให้เน้นเนี่ยคือคือความรู้ที่ ที่มันยั่งยืน
อืมยังไงฮะ
ความรู้ที่มันยั่งยืนมันก็ต้องเกี่ยวโยงกับหลักศรัทธาของของอิสลามเนี่ย
อืม
อิสลามไม่ได้มองว่าโลกนี้เนี่ย เป็นที่สุดของชีวิต
อื
แต่กี้เราพูดถึงคุณภาพชีวิต
ม อ่าอ่าอ่า ครับ
ถ้ามองถึงชีวิตเนี่ยในมุมมองของมุสลิมนะ
มันแค่สุดแค่เสียชีวิต
แค่เสียชีวิต
อ่า
มันก็จะรวมถึงเรื่องประกันสุขภาพสวัสดิการพอนอนตด
อ่าอ่ามันมันก็จะมี solution มา support
ตัดติดเตียงใครจะมาดูแล
อ่าอ่าอ่า
นี่นี่คุณภาพชีวิต
อืมมันดีไซน์ตามเป้าหมายอืมอืม
ใช่ป่ะ ใช่แต่ถ้าผู้ศรัทธาบอกว่าโอ้แล้วถ้าฉันลงกูโบ กูโบไปอยู่ในกูโบแล้วล่ะ
แล้วยังไงต่อ
ตายหลังตายแล้วอ่ะแล้วฉันไปวันเกียร์มาล่ะซึ่งผู้ศรัทธานี่มุสลิมนี่เขาเชื่อว่ามีจริงไง
อ่า วิธีคิดนี้มันจึงทำมานะวิธีการมันก็จะละเอียดไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนกัน
แน่นอนมันก็ต้องไปปรับตรงนู้นด้วยเขาก็จะมองว่าอ้าวแล้วพอพอฉันตายแล้วเนี่ยฉันก็จะต้องมี
อ่า สิ่งที่ประกันใจอืม
ความรู้ความรู้เนี่ยมันจะต้องมันจะต้องยังประโยชน์ไปถึงตรงนู้นด้วย
ตอนที่ฉันเสียชีวิตด้วย
อันนี้นี่คือส่วนส่วนของคุณภาพไง
อืมอืม
ฉะนั้นหลักศรัทธาความศรัทธาความเชื่อมั่นรวมถึงคุณธรรม
อืม
ความปฏิบัติ ต่างๆความดีต่างๆที่เราจะทำเนี่ยรวมถึงปฏิบัติตามคำสั่งใช้
อืม อืม
คำสั่งสอนต่างๆนี่นะ
อืม
มันก็เป็นตัวการันตีว่าความรู้ของเราเนี่ย จะไปถึงหลังความตายด้วย
อื
ชีวิตของเราทุก
ม
ภาคส่วนเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับ มิติกว้างนี้เช่นการแต่งงานอย่างเงี้ยมุสลิมเวลาแต่งงานเนี่ยเขาเขาจะไม่แต่งงาน
อืม
คู่ครองที่จะอยู่กับเขา เอื้อความสุขซึ่งกันและกันความสุขสบายซึ่งกันและกันเฉพาะในโลกนี้
อืม
แต่เขาจะเลือกคู่ครองที่ จะพากันพากันไปสู่ความสุข
หลังเสียชีวิต ไปสวรรค์ด้วยอืม
อันนิรันดร
อืมอันนี้ในมุมในมุมศาสนา
ในมุมศาสนาเพราะฉะนั้นคุณภาพของความรู้สำหรับมุสลิมเนี่ยความรู้ที่ตนเองศึกษาเนี่ยจะต้องเป็นความรู้
อ่า
ที่ทำให้เรามีคุณภาพชีวิตทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า
อืม
ฉะนั้นเวลาเปรียบเทียบเอาถ้าสมมุติว่าจะได้มีคุณภาพชีวิต ในโลกหน้าเนี่ยอยู่ในโลกนี้เนี่ยก็ต้องลำบากเพราะบางทีก็ต้องพูดความจริง
อืม
ทุจริตก็ไม่ได้ขโมยก็ไม่ได้เราก็ต้องเสียเปรียบกับคนอื่นไงคนอื่นเนี่ยเขาหยิบไปหมดหยิบง่ายๆแต่เรายาก
อืม อืม คนที่มีอืม
เพราะเราเพราะเรารู้ว่าถ้าเราหยิบไม่ของไม่ใช่ของเราเนี่ยในปรโลกเนี่ยเราก็จะเดือดร้อน
แสดงว่าเราวางแผนเพื่ออนาคตจริงๆอืม
ก็ใช่ผู้ศรัทธาเนี่ยเขาก็เขาก็จะเขาจะประเมินเอาเอาถ้าถ้าในโลกนี้เนี่ยเจ็ดสิบปีเนี่ยฉันเดือดร้อนจะได้
อืม ไม่คุ้ม
มีคุณภาพชีวิต
ไปตลอด
ในโลกหน้านี่อันนี้คือความรู้ที่มันล้ำมิติ
อืม
ล้ำมิติคนเขาเขานึกว่าวางแผนชีวิตเนี่ยโอ้โหคนที่วางแผนถึงขนาดที่อายุเขาเจ็ดสิบเกษียณแล้วนี่อันนี้คือสุดยอดแล้วนะ
อ่า หลังเกษียณ ใช่ใช่ในยุคปัจจุบันนะฮะ passive income เงินจะมายังไงทำงานไม่ได้แล้ว
อ่ะสุดยอด แต่ผู้ศรัทธานี่ไกลกว่านั้น
หลังเสียชีวิตเราก็วางแผน
หลังจากชีวิตด้วยแล้วมันจะมีผลกับการปฏิบัติตัวในโลกนี้อันจะส่งผลว่าความสุขสบายบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้น
อื
ในโลกนี้ก็ได้
ม
ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยเขาจะมองว่าคนนี้วางแผน
ไม่ดี
วางแผนชีวิตไม่ดีคุณภาพชีวิตเขาเขาไม่ดี
ทำไมเลือกทางอย่างนี้
เพราะความรู้ของเขาเนี่ยมันมันด้อยและนี่คือมุมมองของคนบางคนโอ้คนที่เรียนศาสนานี่เป็นคนโง่
อืม อืม
คนที่เรียนศาสนานี่คือ คือไม่ไม่ไม่เออไม่ลื่นน่ะไม่ไม่ไม่ยืดหยุ่นน่ะ
ไม่เอาโลกนี้ อา อา
ทำให้เขานี่เสียโอกาสเสียโอกาสที่จะได้นู่นนั่นนั่นนั่น
อืมๆ อื
และสุดท้ายนี่อยู่แบบลำบากในโลกนี้เพื่ออะไร
อ ๆ ๆ ๆ อืม อือ ๆ ๆ
อ่ะคนคนนี้เนี่ยเขาเขามองเขามองว่ามีแค่โลกนี้ไง
อา ใช่ๆ
แต่คนที่เรียนศาสนาเขาบอกว่าเออฉันไม่ทุจริตฉันไม่เอาของคนอื่นเขาฉันไม่ล่วงเกิน
อา อืม
ทรัพย์ทรัพย์คนอื่นเขาเอ่อเพราะในโลกหน้าเนี่ยฉันอยากจะมีคุณภาพชีวิต
อืม
อ่าอันนี้อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยคือมุมมองที่จะทำให้ คุณภาพความรู้ที่คนกำลังแสวงหาเนี่ย
ครับ
ไม่เหมือนไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนแต่มันจะเป็นมาตรฐานคุณภาพสำหรับคนที่มีความศรัทธา
อืม ๆ
ส่วนคนที่เขาไม่มีความศรัทธาเนี่ยอันนี้เราไม่รู้จะช่วยยังไง
อืมๆๆ
หมายถึงว่าถ้าเขาเป็นเป็นคน secular คือคนที่โลกอย่างเดียว
อาครับ
secular นี่ก็หมายถึงก็โลกไง
ๆ ครับ ๆ อืม
ความรู้ไง
อืม
วิทยาศาสตร์ไง
อือ ๆ ๆ ๆ
พิสูจน์ไม่ได้หรอกโลกหน้าเนี่ยจะมีคุณภาพอะไรสวรรค์นรกอะไรเนี่ยมันมันทดลองไม่ได้
มันไม่มันไม่ มันไม่เคยทดลองอืม อือ ๆๆ
ขาดหลักศรัทธานี่มันก็จะคุยกันคนละมุมคุยกันคนละมาตรฐาน
อืม อืม
แต่เราเราคุยในมาตรฐานคือเราจะไม่เถียงไง
ครับ
หมายถึงว่าคนที่ไม่ไม่เห็นด้วยเนี่ยอันนี้ก็แล้วกันถ้าถ้าอยากจะเถียงก็ต้องไปคุยอีกอีกอีก
ๆอีก session หนึ่ง
อีก section นึง
อืม ๆ ๆ
แต่เรากำลังคุยกับผู้ศรัทธาว่าคุณภาพความรู้ของท่านนี่นะที่ต้องต้องยึดเนี่ยก็คือ ทุกความรู้นะแม้กระทั่งวิทยาศาสตร์
อืม ทำไมครับ?
คนเรียนหมอคุณคุณนำซะ
อืม ๆ ๆ
คนเรียนนิติศาสตร์จะเป็นทนายความเป็นผู้พิพากษา
ครับ ครับ อืม
เขาสามารถร่ำรวยมีคุณภาพชีวิตแบบไม่เหมือนคนอื่นเลย
อืม อืม ๆ
ถ้าเขาใช้ความรู้ของเขาใน ด้านที่ด้านมืดอะที่มันไม่ถูกต้องไม่ถูกกฎหมายเขาทำได้
อื ม ๆ ๆ ๆอืม อืมๆ
อย่างที่เราเห็นกัน
ครับ อืม
นักการเมืองอะไรแบบนี้ที่เราเห็นกันแต่ในขณะเดียวกันเขาสามารถยืนตรง
อือๆๆ
ความรู้ของเขาที่ไม่ใช่ความรู้ศาสนานะ
อืม ครับ
ใช้ในการ ให้เกิดคุณธรรมความถูกต้องความยุติธรรม ซึ่งจะทำให้หลายคนไม่สบายใจ
อืม อืม ใช่
และทำให้เขาอาจจะเสียเปรียบในเรื่องบางเรื่อง
อืม
สวัสดิการบ้างเจ้านายไม่พอใจบ้างอะไรแบบเนี้ย
โดนตัดแข้งตัดขาอื ม ๆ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 
คราวหน้าก็ไม่ยกไม่ขึ้นยศมาอะไรแบบ
อืม อืม
หลายๆเลยที่เราเห็นกันและรู้กันดีนะอันนี้เป็นคนที่มีความรู้ที่มีคุณภาพ
อืมๆ อืม
เพราะมีคุณธรรม
อืม
เพราะได้คำนึงถึง โลกหน้าที่เขาจะต้องถูกสอบสวน
อืม อืม
ว่าความรู้ที่ได้มาซึ่งไม่ใช่ความรู้ศาสนานะเป็นความรู้สามัญนี่แหละ
ครับ ครับ
วิชาชีพทั้งหลายเนี่ย
ครับ
วิศวกร
ใช่ๆดูแล
ที่ สถาปนิกออกแบบ
อืมใช่อาคาร
ตึกสตง
อืม ใช่ความเสียหายเกิด
เห็นไหม เห็นไหมเกิดจากอะไรเกิดจากสถาปนิกหรือหรือที่เขาเซ็น
อืม การ อืม
เซ็นไม่ถูกต้องอะไรคือทั้งหมดนี่มันมันมันกลับมาถึงมาถึงความรู้ที่เขาเรียนรู้กันมาเนี่ยเขามีอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยคำนึงถึงความยำเกรงต่อพระเจ้า
มีอะไรผิดพลาดอืม อืม
คำนึงถึงความถูกต้อง
อืม
ความถูกต้องความยุติธรรม
อืม
ความเสียหายของคนอื่นเออทำไมฉันต้องต้องมีคุณภาพชีวิต
ใช่ใช่ เพราะไม่อยากไปละเมิดคนอื่นอืม
แต่ชีวิตแต่ชีวิตของคนอื่นในคุณภาพเนี่ยเขาจะยับเยินไปเลยอะทำไมทำไมต้องคิดแบบนี้นะเห็นแก่ตัวไหม
อืม อืม อืมอืม
ไม่มีความรู้ที่จะเห็นแก่ตัวอย่างเดียวเอาความรู้ที่ทำให้ฉันเนี่ยร่ำรวยเอาอย่างเดียวแล้วก็คนอื่นเขาก็เดือดร้อนไปเดือดร้อนไปเนี่ยอันนี้
อืม ครับ ครับ ซึ่งมันจะไม่เป็นความรู้ที่มีคุณภาพ
มันเป็นความรู้ที่ที่ที่ ที่มันแย่มากไง
อืมอืม
เรียนรู้กันมาแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณมาเป็นคนแบบนี้นะสังคมไม่ไม่ยกย่องเลยนะ
อืมอืม
แต่เราเห็นนะครับคนที่ มีความรู้และมีคุณธรรมในขณะเดียวกันมีเรื่องที่น่ายกตัวอย่างนะ
ครับ เช่นยังไงฮะ
โนเบล
อ่า
โนเบลนี่เป็นคนนอร์เวย์นะ
อ่าครับครับเป็นเจ้าของชื่อรางวัลด้วย
และรางวัลนี่มาที่หลัง
อืม อืมอืม
ที่จริงเนี่ยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์
ชื่อเขาอืม
และเป็นคนที่ผลิต ผลิตวัตถุดิบของ ระเบิด
อืม
ทุกชนิด
อืม
โลกนี้นี่ที่มีระเบิดทุกชนิดนี่นะ
อืม
ก็ใช้ ไอ้ว่าสูตรสูตรของเขานี่แหละ
สูตรสูตร สูตรของเขาอืม
แล้วก็ถูกพัฒนาไปเรื่อยนะ
อืม
หลังจากที่เขาได้พัฒนาสูตรระเบิดเนี่ย
ครับ
แล้วก็โลกได้นำไปใช้กันเนี่ยเขาสำนึก
ว่ามันเกิดความเสียหาย
ว่าเออคือเขาตั้งตั้งใจที่จะให้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดประโยชน์ไง
เสียใจ อืม อืม
ไม่ใช่เป็นเครื่องมือในการ
ห้ำหั่นกัน
ฆ่าคนอื่น ใช้ในการระเบิด เหมือง
อืมอ่าให้ประโยชน์ให้ประโยชน์
อะไรที่มันอะไรที่มันเป็นประโยชน์อ่ะแต่ปรากฏว่ามันถูกใช้ในมากกว่าในสิ่งที่เขาต้องการเขารู้ตั้งแต่แรกเลยว่าว่ามันอาจจะถูกใช้ในแต่เขามองว่าถ้าไปใช้ในสิ่งที่มีประโยชน์เนี่ยมันจะได้มากกว่านะแต่ควบคุมไม่ได้ไง
อืม อืม มันก็มหาศาลอืม อืม
เพราะคนไม่ดีในโลกนี้นี่อาจจะมากกว่าคนดี
อืมอืม
พอเขาเห็นว่า ผลิตภัณฑ์ของเขาหรือเรื่องเรื่องประดิษฐ์ของเขานี่ถูกใช้ในเรื่องที่ไม่ดีนี่เขาก็เลยเสียใจ
อืม
ก็เลย บริจาค
อืม
ตอนนั้นนะงบของเขาเนี่ยเป็นล้านนะนะ
ครับครับ
ซึ่งเยอะมากมหาศาลเขาเป็นคนร่ำรวยอยู่แล้วไง
อืม อืม
ให้เป็นรางวัลโนเบล
อืม
เพื่อชด ความบกพร่องความผิดพลาด
ความผิดพลาดของเขาอืม
ของเขา คนนี้นี่มีความรู้ที่เคยพลาดไปแล้วแล้วก็เห็นผลงานของเขานี่มันไม่สามารถที่จะยับยั้งความชั่ว
อืม
ก็เลยพยายามทำอะไรที่กระตุ้นให้ความรู้เนี่ย เกิดประโยชน์กับมีโนเบลสันติภาพโนเบลวิทยาศาสตร์โนเบลแพทย์ใช่ไหมอันนี้ทั้งหมดนี่มันก็กระตุ้น
อ่าใช่ความรู้ต่างๆหลายมุม อืม
ให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกหรือนักวิชาการทั่วโลกนี่ขยันที่จะผลิตประดิษฐ์สิ่งที่มีประโยชน์สำหรับมนุษยชาติ
อืม อื
เห็นไหม
ม
นี่คือ
ตัวอย่างอืม
ตัวอย่างของของความรู้ที่มีคุณภาพเท่ากับเขากำลังกระตุ้นความสำนึกของผู้รู้ทั่วโลกว่า
อืม
ถ้าความรู้ของตัวเองเนี่ยจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะนะคุณไม่น่ายกย่องเลย
อืม
แต่คนที่น่ายกย่องนี่นี่เป็นเงื่อนไขตอบเป็นเงื่อนไขของของรางวัลนะนะ
ของรางวัลเขาใช่
คือเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคนที่จะทำเครื่องบินรบ
อ่าอ่า
อัจฉริยะอะไรเนี่ยไม่ได้รางวัลนะ
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่
คือมันมีประสบการณ์ของเขาเองไง
อืมอืม
ใครที่จะผลิตจรวดผลิตโดรนอะไรที่มัน เอ ไอ อะไรเนี่ยไม่ได้รางวัลเลยนะ
อืมอืม
พวกนี้เนี่ยเขา หมดเลยอยู่นอกกรอบไม่อยู่ไม่อยู่ในคุณสมบัติเลย
ไม่อยู่ในคุณสมบัติ อืมอืม
แต่ถ้าคนที่ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็
ให้สงบสงบ
ในในเหตุผลของได้รางวัลเนี่ยเขาจะพูดระบุประโยคนี้เลยนะ
อืมอืมอืม
ผลิตภัณฑ์ของเขาหรือประดิษฐ์ของเขาเนี่ย
อืม
สร้างคุณประโยชน์มหาศาลสำหรับมนุษยชาติ
อืม
และเรื่องนี้ก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ <coughs> เลือกแนวทางศึกษาสำหรับอิสลามเนี่ยเลือกแม้กระทั่งประโยคที่เราจะเรียนรู้
เลือกละเอียดขนาดนั้นเลยฮะ
ใช่
อืม
อิหม่ามชาติบีเนี่ยเขาได้พูดเรื่องนี้ในหนังสืออัลมุวาฟะกอนมุวาฟะกอนเนี่ยเป็นหนังสือ ที่ ปฐมบทของหนังสือเนี่ยพูดถึงเรื่อง เหตุผลของการเรียนรู้
อืม
โดยเฉพาะเรื่องรู้เรื่องศาสนาเขาบอกว่าทุกประโยคทุกคดีความรู้
อืม
ที่เราเรียนรู้เนี่ยถ้ามันไม่เกิดประโยชน์นะ มันก็คือเรื่องไร้สาระ
อืม
มันคือเรื่องที่แบบว่าอ่านกัน เฉยๆเรียนรู้กันเฉยๆแต่มันจะไม่ไม่ก่อประโยชน์
อื ม
และประโยชน์ที่เขา
อืม
ได้กำหนดเนี่ยทิศทางหรือกรอบของมันเนี่ยประโยชน์ที่เกิดที่จะเกิดขึ้นทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า
อืม
ถ้ามีประโยชน์นะอะไรที่ความรู้ที่ทำให้เราเนียมเกรงอะไรที่เราให้มีมีความศรัทธามากขึ้น
อืม อืม
ทำให้เรามีคุณธรรมมากขึ้นมี
อืม
มารยาทมากขึ้น มีความรู้ที่สามารถสร้างประโยชน์กับคนอื่นทั้งหมดเนี่ยเป็นความรู้ที่มีที่ดีที่มีคุณภาพ
ที่ดีอืม อืม
ที่ควรเรียนรู้
อืม
ตั้งมาตรฐานของคนที่จะเรียนรู้ตั้งแต่ต้นเลยว่าเองจะอ่านหนังสือเล่มไหนแม้กระทั่งในหนังสือเล่มนั้นน่ะถ้าผ่านอะไรที่ พิจารณาแล้วเนี่ยเอ้ยนี่ไม่น่าจะก็ผ่านๆไป
อืม
คือไม่ต้องไปเน้นในเนื้อหาบางเนื้อหาที่มันไม่สามารถสร้างประโยชน์ในปัจจุบันและอนาคตคำว่าอนาคตตรงนี้ในอิสลามก็หมายถึงว่าในในปรโลกด้วย
อืม อ่าอืมอืม การตรวจสอบคุณภาพความรู้ด้วยมาตรฐานที่เชคเล่าให้ฟังเนี่ยมันมันเป็นกระบวนการที่คนทั่วไปจะรับทราบได้ยังไงครับจะไปรู้ได้ยังไง
มันควรมันควรที่จะมีมาตรฐานในตัวทุกคนนะ
อืม
และจะและจะต้องมีมาตรฐานของสังคมด้วยมันจะได้ช่วยแต่ถ้าลำพังมาตรฐานของแต่ละคนเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อย
ใช่
คือดูเยาวชนตอนนี้เนี่ยเวลาเขาจะเลือกคณะศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ย
เขาดูตลาด
ใช่แล้วก็เหนื่อยด้วยนะแม้กระทั่งตลาดก็เหนื่อยเหมือนกัน
อืม อืมอืม
แล้วคนที่จะแนะนำเนี่ยสมมติว่าเอ่อ อยากจะเป็น ทหาร
อ่าครับ
ใช่ไหมมีใช่ไหมเยาวชนที่อยากจะเป็นทหารอ้าว
มีครับมี
ไปสมัครเลย
อืม
อยากจะเป็นตำรวจ
อืมอืม
ไปสมัครเลย
อืม
แต่คนที่จะแนะนำเขาในเรื่องนี้แม้กระทั่งในสถาบัน ของทหารและตำรวจเนี่ย
อืม
บางทีก็จะไม่มีอะไรที่จะ สร้าง คุณภาพความรู้ที่สะสมในในสถาบันนั้น
เช่นเช่นยังไงครับ
ๆเช่นหมายถึงว่าสมมติเราเรียนตำรวจอย่างเงี้ย เราไปเรียนนิติศาสตร์จะได้เป็นทนายความอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่มีวิชา จริยธรรมของ ของคณะนั้น
อืม
ๆมีมีนี่มีมีบางบางคณะเนี่ยอาจจะสอนเรื่องจริยธรรมนะแต่มันเชิงเรียกว่า
ครับ
ในมิติที่สัมผัสได้เนี่ยมันมันไม่ค่อยมี
อ๋อหมายถึงว่าเรียนในในในห้องเรียนน่ะมันมี
ฉะนั้น ใช่นักศึกษาในเวลาเขา
จะได้ทำวิชาชีพอืม
นักศึกษาในเวลาเขาเรียนเนี่ยถ้าเจอสมมติว่าถ้าเจอ อาจารย์ อาจารย์ที่แบบว่าเอออยากจะแสดง ความสามารถหน่อยนะ นี่ สมมติสมมติอาจารย์นิติศาสตร์
ครับ
เรื่องนี้นะคดีนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นี่นะถ้าจะชนะคดีได้นะต้องทำแบบนี้แบบนี้
อืม
อ่าถ้าจะถ้าจะทำให้
คนนั้นแพ้
ผู้ ผู้พิพากษานี่หลงเชื่อเรานี่ก็ต้องทำแบบนี้แบบนี้ซึ่งสอนแบบนี้เนี่ย
เห็นใจอืม
มันก็เป็นสอนเขาเรียกทักษะใช่ไหมแต่ที่จริงมันเป็นความรู้ที่ไร้คุณธรรมเลย
อ่าทักษะ อืม
ไร้คุณธรรม
ไม่ได้มาจากแฟกต์ในการนำเสนอหรือผิดถูกจริงอย่างเงี้ยนะ
อ่าใช่ แล้วก็สาขาวิชาต่างๆนี่ก็จะมีมุมเนี้ย
อืมอืม
คือเองจะเก่งเนี่ยมีมีช่องทางที่จะหลอกคนอื่นได้ไงบางทีมีสอนในรั้วมหาลัยก็สอนแบบนี้
อืม อืมอืมอืม
แล้วเขาเขาเชื่อว่านี่คือวิชาการนะ
อืมอืม
นี่คือวิชาสอนทนายความว่าถ้า ถ้าลูกความเป็นเป็นคนที่ติดคดีและคดีนี่มันมันยากสาหัสต้องทำยังไงอ่ะนะ
อืม
ไปดูตรงนี้มันมีช่องโหว่ในกฎหมายนี่มีช่องโหว่อะไร
อืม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 
ถึงขนาดที่ นัก นักกฎหมายที่ที่เขาจะเก่งเนี่ยก็คือ ไม่ได้เก่งในการสอนตัวบทนะ
อืม
เก่งในการสอนช่องโหว่ช่องช่อง
หาช่องทาง
ช
อื่ม
องทาง
อืมอืมอืม
และก็อาจารย์ที่เขามีความรู้เรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ที่
ครับ เก่งเรื่องนี้
ต้องการ ที่ต้องการหมายถึงว่าที่นักนักเรียนเนี่ย
อ่า ฮอตฮอตอืม
<laughs> อ๋อคนนี้เขาเขาเขา
เก่งเรื่องการหาช่อง
เก่งกว่าคนอื่น
อืม
พอพอดูพอดูแล้วนี่เอ๊ะและและนี่และใครใครจะรู้เลยแบบนี้ถ้าแต่ละคนนี่ไม่มีมาตรฐานคุณภาพความรู้
ณณ อืม ของตัวเองอืม
โอ้ถ้าถ้าจะเรียนถ้าจะเรียนแบบนี้เนี่ยฉัน หมายถึงว่าเรียนเรียนให้ฉันมี มีโอกาส ขัดกับกฎหมายมีโอกาส
หาช่อง
หาช่องหาช่องทางสำหรับคนไม่ดีในสังคมเนี่ย
อืมอืม
และเรียนเรื่องนี้และสนใจเรื่องนี้เนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องที่
แสดงมันก็ต้องกลับมาหาเรื่องของศีลธรรมอะเช็ค
อ่ะใช่
มันจะได้เป็นตัวประคอง
ก็ก็อย่างที่ผมบอกสำหรับ
การเลือก
สำหรับที่เราคุยกันในมุมมองแรกของของอิสลามเนี่ยของผู้ศรัทธาเนี่ย
อืม
เรื่องคุณธรรมเนี่ยจะเป็นเรื่องหลัก
อืม
แต่มุมมองของคนทั่วไปนี่ก็หนีไม่พ้น
ใช่ครับ
ว่าคุณภาพความรู้นี่มันก็มันก็ต้องมีคุณธรรม
อืม
ถึงจะเหนือกว่าคนอื่นจะเอาอะไรมาให้ใครเหนือกว่าใครนี่นะเป็นเป็นเรื่องวัตถุเป็นเรื่องเอ่อเป็นเรื่องมาตรฐานทั่วไปกระแสนิยมนี่นะมันก็มันก็ไม่ไม่เอื้อมันไม่ช่วยแน่นอน
อืม อืม อืมอืม ไม่ถาวรอืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมาตรฐานส่วนตัวเนี่ย ที่ทุกคนเดี๋ยวต้องสะสมด้วยการเรียนรู้หลักการศาสนา คำสั่งสอนฝึกฝน
อืม
อบรมตัวเองมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีมาตรฐานในการคัดเลือกคุณภาพความรู้แต่มาตรฐานของ
อืม อืม
สากลนะของทั่วไปเนี่ย
อืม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 
อันนี้เป็นหน้าที่ของ ผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคม
คนที่ดูแล
โดยเฉพาะในสถาบันครอบครัวนะ
อืม อืมอืม
ในการที่จะป้อนในการที่จะสั่งสอนในการที่จะหล่อหลอมชีวิตของผู้คนเนี่ย
อืม
ให้เขาให้เขามี safe zone
อืม
ที่จะรักษา คุณธรรม
อืม
ในความรู้ของเขา
อืม
ไม่ใช่ว่าเรียนรู้แบบ มีคุณธรรมเนี่ยแล้วก็จะถูกถูกประณามถูกกันนักกันแหน
ถูกบีบอืม อืม
เป็นคนโง่เป็นคนไม่ไม่รู้ไม่รู้อนาคตของตัวเองต้องยังไง
อืม อืมอืม
safe zone จะทำให้ทุกคนเนี่ยทำทุกอย่างที่เขาสบายใจโดยเฉพาะ เรียนรู้ โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์
อืม
เรียนรู้โดยไม่คำนึงถึงชื่อเสียงในสังคมซึ่งนี่เป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ฮะ
เราจะมองว่าคุณภาพคุณภาพชีวิตนี่คือชื่อเสียงฉะนั้นฉันจะฉันจะมีความรู้ ที่จะเอื้อชื่อเสียงในในชีวิตของฉันเนี่ยแสดงว่านี่นี่ความความรู้นี่มันมีคุณภาพมันก็ย้อนกลับมาดูแล้วก็ผู้ศรัทธานี่เขาจะแสวงหาความรู้แบบนี้ทำไม
อืม อืม
ถ้าหากว่าเขา เขาเชื่อว่าการหาชื่อเสียงนี่มันไม่ใช่ถึงสิ่งที่ศาสนาสั่งสอนให้เราได้ได้สะสม
ได้หา
ได้หา
นี่กลับมาสู่เรื่องของจรรยาบรรณความรู้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมด
เมื่อเริ่มต้นกระบวนการศึกษา
ครับ
ตั้งเริ่มต้นชีวิตเนี่ยจนได้ประกอบอาชีพแล้วก็เป็นคนที่มีวิชาชีพของตัวเองมีรายได้ของตัวเองเนี่ยเนี่ยมันจะทำให้ต้องเกิดจรรยาบรรณของความรู้
อืมอืม มันคืออะไรใช่
คือลำพังคนที่ยังเรียนอยู่นะ
อ่า
แล้วความรู้นี่มันยังไม่เกิดผลผลิตเนี่ยเอออย่างอย่างนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเราจะบอกว่าเขามีจรรยาบรรณ
สุกงอมอืม มันยังพูดไม่ได้
อาจจะมีมาอาจจะมีบางมุมอะนะจรรยาบรรณในการทำการบ้านจรรยาบรรณในการเข้าห้องสอบ
อืมอืม อ่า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  อืมอืม
ทำข้อสอบอย่าอย่าอย่าลอกอย่าโกงอย่าอะไรเนี่ยอันนี้อาจจะใช่แต่มันก็มันมิติ
อืมอืม อืม
เล็กๆน้อยๆแต่แต่คนเวลาโตแล้วเนี่ย
อืมอืม ครับ
ความรู้ทำให้เขาเนี่ยเป็นปลัดเป็นนายก
อืม อืม
เป็นผู้นำสังคมเป็นผู้รู้ที่ชี้นำสังคมแบบเนี้ย
อืม อืม
มันต้องมีจรรยาบรรณ
อืม
มันต้องเกิดจรรยาบรรณ
อืม
และจรรยาบรรณนี้เนี่ยมันนะมันมันคงเป็นมาตรฐานสากลนะ
อืม
หมายถึงว่าเวลาพูดถึงคำว่าจรรยาบรรณนี่นะก็คือก็คือคนที่มีวิชาชีพมีความรู้ที่ไม่เห็นแก่ตัว
อืม
ที่ต้องเห็นซึ่งหลักคุณธรรมศีลธรรม
อืม อืม
และก็ผลประโยชน์ของส่วนรวมด้วย
อืม
จรรยาบรรณนี้เนี่ย ถ้ามันมีแล้วในสังคมนี่เจริญแน่นอน
อืม
และสังคมจะตกต่ำเนี่ยต่อเมื่อคนที่ยึดในจรรยาบรรณนี้เนี่ยคือคนส่วนน้อย
อืม
ถ้าจรรยาบรรณนี่เนี่ยมันมันไม่มันไม่เพราะจรรยาบรรณนี่เนี่ยต้องต้องคำนึงว่าส่วนมากเนี่ยไม่ได้ถูกบันทึกในกฎหมายจรรยาบรรณ
ไม่ใช่ฮะไม่มีไม่มี
ไม่ค่อยมี
มันเป็นเรื่องพิสูจน์ไม่ได้อะ
ไม่พิสูจน์ไม่ได้มันเป็นเรื่องความสำนึก
อืม ความสำนึกอืม
ฉะนั้นเรื่องความสำนึกนี่ถ้าถ้าความรู้มันไม่มีคุณภาพตั้งแต่ต้นน่ะ
มันก็ไม่มา
มันก็ไม่มันก็ไม่มา
อืม
จรรยาบรรณในส่วนมากเกิดขึ้นจากคนที่รักษาคุณภาพความรู้ของตัวเอง
อืม
จนมาถึงจุดที่เขาโตแล้วใหญ่ใหญ่แล้วนี่นะเขายังมี
ครับครับ ยังถือเรื่องนี้อยู่
ยังสิ่งที่เขาสะสมมาเรื่อยๆนี่นะมันยังมันยังมีเราจะเห็นตำรวจน้ำดีทหารน้ำดี
อืมอืม อืมใช่ใช่ใช่
ผู้พิพากษาน้ำดีอัยการน้ำดีเจ้าหน้าที่น้ำดีใครอ่ะก็คือคนที่เขาเขาไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว
อืม อืมอืม อืม อืม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องการชื่อเสียงแต่ต้องการความถูกต้อง
ครับ อืม
เนี่ยพอสรุปแล้วที่นี่คือจรรยาบรรณ
ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ให้กับสังคมมหาศาล
ใช่ แต่สำหรับอิสลามเนี่ยเราจะมองว่าจรรยาบรรณทุกวิชาชีพเนี่ยมันจะมีเรื่องที่ ล้ำ ล้ำมิติต่างๆมิติอย่างเช่นสถานที่เวลาอะไรเงี้ยสำหรับผู้ศรัทธาเนี่ยมันจะไม่มีขีดจำกัดสำหรับเวลาและสถานที่ เขาจะไม่มีจรรยาบรรณเฉพาะ ใน
ต่อหน้าคนอ่า
บนบัลลังก์ตรงบนบัลลังก์ต่อหน้าคน
อืมอืม
เขาจะมีจรรยาบรรณเฉพาะตอนใส่ชุดกากี
อืมเจ้าหน้าที่
เเขาจะมี
อยู่ในเครื่องแบบ
เขาจะมีจรรยาบรรณเฉพาะตอนอยู่ในรั้วมหาลัย
อืมอืมอืม
อย่างที่เราเคยเห็นกันแต่นอกรั้วมหาลัยไปทำอะไรนี่เละตุ้มเป๊ะเลยเนี่ยไม่ใช่จรรยาบรรณของเขาเนี่ยเหมือนที่นบีสอนซอฮาบะห์นี่นะอิตตะกิลลาฮ์ไฮซุมากุนเจ้าอยู่ที่ไหนนี่นะ
อืม อืมอืม ทุกที่อืม
ทุกที่เลยต้องยำเกรงอัลลอฮ์
อืม
ลองคิดดูที่ถ้าถ้ามีจรรยาบรรณนะผู้พิพากษามีจะแม้แต่อยู่ในบ้าน
อืม
คนเอากล่องขนมมาให้ที่บ้านนะ
ไม่รับ
ก็ไม่รับ
อืมอืม
คดีที่เราเห็นกันนะเขาเอามาให้บังอาจเอาไปให้
อืม ให้ในศาลเลยอืมอืมอืม
<laughs> แต่นี่ไม่ถ้า ผู้พิพากษาที่มีจรรยาบรรณจริงๆอะนะ
ครับ
ทุกที่เลยเขาจะมีจรรยาบรรณนักวิชาการผู้รู้นักการเมือง
อืม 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 อืม
มีจรรยาบรรณในที่ในที่ลึกลับ
อืม
เขาจะมาเตรียมกันมาหัวกันอะไรอะนะเขาไม่ไม่เอาด้วยเขาไม่ทำเฮ้ยไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีใครรู้
อืมอืม อืม อืม
เขาก็ไม่ทำ
อืม
จรรยาบรรณในมุมของอิสลาม
อืมครับอ่ะหมดเวลาแล้วครับกับรายการวันละประเด็นนะครับวันพรุ่งนี้จะมีประเด็นที่น่าสนใจอะไรต่อพี่น้องติดตามกันได้ครับจากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์